ค่ะ ตอนนี้พี่ตุ้มๆก็ ตำส้มตำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอาออกไปวางไว้ข้างนอก แล้วก็จะเอาผักออกไปไปกินกับป้า คุณป้าทั้งสองคนรอพี่ตุ้มๆอยู่ข้างนอก ไปกันเลยค่ะ ไป ไปเลย
สามสิบบาทโอเค
<laughs> ขออนุญาตใช้มือ ได้อรรถรส
โอ้ทำไมลงหิวเขา
อืม
เขาเพียงยังอยู่ของนั้น
อืม
คือเขาแจกเนาะ
คือตรง
สี่สิบห้าสิบหกสิบ อืมจะบอกกิน
สวยอะ
ตัวแรก
ตำบักหุ่งแล้วเพชรกินทั่วแล้วมันวะ พอท่านได้เพชรซ้ำแล้วนะ แล้วเราเป็น อืม ตั้งเป็นหนาบ้านเนี่ยค่ะ ตรงข้ามมันก็น้องมันขายผัก ปลากระถิน
อยากมากินน้ำโหลด
อืม อืม อีหน่อยหน่อยจะไปใส่จังวะ ไปเขาได้เฮาออกมานั่งสิมาออกมา
อยู่น้ำแมนพูน อันนี้โอ้ เอ๊ะมึงเอาอย่างนี้บอก มันเพชรบอก
อันนี้ค่อยก็ไปดู เราอยากอยู่เรากินบ่แซ่บบอกเรากิน
บ่จังมัน แต่คนอยากกินในร้านอยู่เขาเนาะแต่ยิ่งอยู่กินในร้านอยู่แต่ว่า
อืม อืม
คุณเอ๊ะโมแมน
อืม
เน้นของเป็นรักก่อน กินยังกินมากับบุเรียนหนอนมัน
อืม
แม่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 เท่าเลย ผมหุงสองคำเนาะยากินแล้วยาสิกินเพื่อเนี่ย ตายอยู่ว่ากูหันกูนี้เขาเดี๋ยวได้ดอกตายก่อน ยามมันจะขามข้างหรอกกูจ้ะ
แม่
มึงนินทากูอ่ะกูได้ยินเสียงนี้เอ๋
นินทามือแหละเรื่องนินทาคุณนินทาจริงแหละ
ผู้เฒ่ากินข้าวบ่แซ่บ
ไปกินน้ำ
อ๋อ กินน้ำบองอืม
นี่แหละกินก็กินอย่างนี้แหละเพื่อนเอ้ย
ป้าผู้เฒ่ากินข้าว
เข้าใจนะกูก็กินของกูอย่างนี้แหละ
อืม
อืมอร่อย
ต้องกินเครื่องหืด
อืม
หืม
อืมอืมอืม
ป้าเขาก็ทำไม่เผ็ดพอกินได้อยู่ธรรมดา
อืมอร่อย ฟาดไปตั้งเยอะ มึงเข้าใจกูมั่งนะกระเพาะกูน่ะไม่ได้เสี้ยวของมึง
อะไร
อืม
มันเป็นอย่างนี้ก็กินอย่างนี้
อืม
อร่อย
อืมเอาอืม
อืม
เขาบอกกินแค่ส้มตำกูก็อิ่ม
อืม
ง้างมันเนี่ย ง้างส้มตำ โอ้ย
อืม
ผักบุ้งมาด้วยล่ะ
อืม
โอ้ย อืม
อืมเอาอันนี้เอาห้องว่างมาอืม
โอ้ยกินมันกินเขาครับกินเขาเนี่ย กินไม่กินเขาเป็นรักสักวันนะหอย
ป้า อันป้าคันเราอยากเรากินได้อยู่
หอยหิวอะไรหอยกินเขาเป็นจานหนึ่งอะ หิวอ่ะแต่พอหิวมันกินได้เอง ไม่เอา
อืม
เนี่ย
ถ้าหิวกินได้เยอะกว่า
เอาหิวมันจะกินได้กินแซ่บ
ไม่งั้นเขาว่าพูดจานเบอร์เลยแต่เท่านี้ ต้องกินข้าวเป็นหลักก่อนแล้วก็ตาม
กูก็เป็นหลัก
ร้านหางหมูสองคำหนึ่ง ก็บุญรักบอกแบบ พูดใครล่ะ ใครเนี่ย ใครเนี่ย
หาขายนม
โอ้ยมันผมกินมันไงพวกแห้งอ่ะ นี่เองกินเนื้อนมมันไง
อืม แม่เจ้านม
รับนมเปรี้ยวโยเกิร์ตไว้ทานไหมคะ
แม่
ไม่เอาค่ะ
พนักงานยาคูนมเปรี้ยว
เขาหาเงินเนาะ
บริทาเก้น
อืม
บริทาเก้น
ไม่ใครกิน
ดีนะ
อืม
หนู
ประเทศ
เนี่ย ขอหน่อยเอา
ตอนเขาอยู่กับว่าเอา
เอามาขายเพิ่นในลาเพิ่นสิเอา
ลืมไป
ขอหน่อยนะ
ประเทศไทยมันถ้าไม่ดิ้นแบบนี้เมื่อก่อนเขาจะส่งเป็นบ้านบ้านถ้าไม่ดิ้นแบบนี้ ก็ไม่ได้อีก
อืม
มันต้องดิ้นเศรษฐกิจอย่างเงี้ย หา
ไว้กินแก้เผ็ด
โอ้
อืม
<laughs> กับส้มต
เอามาขายของเราเอาหัน
มาค่ะกินส้มตำด้วยกันนะ
ำจ้าเอาเลยอุ้ยหอมจัง
อืม
อืม
นี่แหละขายไงอ่ะ
ไอ
กินหลายคน
ชุดละร้อยจ้ะ อันนี้เป็นเป็นโยเกิร์ตแต่ถ้าตัวเนี้ยมันเหลือ มันแบ่งไปเจ็ดสิบเจ็ดสิบบาทมันจะมีเป็นเฉาก๊วย
จะเป็น
โอ้ย
เฉาก๊วยแบบทานสำเร็จเลยนะคะ
โอ้ย อืมเอาไปโหลดเอ๊ะมึงกินเนี่ยมันใหญ่มึงหัน
ปรุงเรียบร้อย ทานง่าย
เฮ้ย กูไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้ว
มึงมาใหญ่ดอกมึงถอยลงลุมโหลด
<laughs> อันนี้เป็นโยเกิร์ตหกหกหกกระป๋องอันนี้โยเกิร์ต
ภาษาพ่อคุณรำ
อืมเอาไปโหลด
แม่ไม้มองเดิม
เอาแบบโยเกิร์ตหรือว่าแบบไหนคะ
โอ้ย
น่าจะดี
จะเอาคนเนาะ
โยเกิร์ตหกนมหก
ไม่เอาอะไร
กินข้าวของเขา
ร้อยพอไหม
พอค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
กินอร่อย
โอ้ยหอมส้มตำ
โอ้ย
อื
ค่ะ
ม
มากินด้วยกันลูก
อยากให้กินด้วยอืม
เอาเลยเอาเลยค่ะ
อยากให้กินด้วยจังอืม
เนี่ยกูกินได้ก็แค่นี้แหละเพื่อนเอ้ย
มึงมึงกินหมดมึง
อืม
อืม มึงกูกินหมดลองสักครับเนี่ยลองมา
อืม ก็กินได้จริงๆอืมแข็งแรง
ถ้ากูหิวอย่างนี้อีก
พาตุงตุงเดินไปนู่นนะ โลตัสโลตัสนู่นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเย็นนี้
แบก
ฮะ
แบกข้าวสารมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้กินไอ้
หายานางมา
อะไรนะหมู
เอาเนี่ยเหรออืมอืม
เป็น กูเรียกว่า
มึงกินเพื่อเห็นอย่างบนกินสองคำมึงก็อิ่ม
อืม
ตั้งเดือดเดือด
กูไปสั่งเขาบอกว่าเอาสองชิ้นเขาขายแม่ เขาก็ต้องยกมาเป็นชุดอีบ้า
อืม
ตลาดเลือกเอาได้เท่าไหร่เขามีให้เอาร้อยหนึ่งก็ได้ห้าสิบบาทก็ได้
อืม
อืม หมูกระทะเนาะ จิ้มจุ่มอะไรก็มีหมด
เป็นสุกี้เพื่อน
สุกี้มีแค่วางถาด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 เลย
นั่นแหละ
มึงก็เลือกเอาเลือกเอาแบบไหน ไม่ต้องเอาเยอะตัวเองกินน้อย
ยังไงเขาขายชุดร้อยเก้าเก้า
อืม
เชื่อกูดิ
นี่เนาะ
เราไม่มีหม้อทุกที่
กินอยากเลยนะอย่าให้กินอยากไปพอ อยากกินนั่นอยากกินนี่อยากกินอะไรกินสมาเลียน กูให้แล้วกูมือหมูได้กินทุกกูแค่ไหนเนี่ย
อืม
เออ
ไอ้ดูเจ้า
อ๋อ อืม
ต้องมากินแล้วนะ
กระสุนเนาะ
อืม
กินเปลือง
อืม
เศรษฐกิจ
อืม
กินบ่คุ้มรายได้
นี่เด้อพี่น้องเด้อผัก
อืม
อืมนี่ผัก
อืม
ไปกินแต่เบิ้ง อืมตำบักหุ่ง อืม
ป้ากินผัก แน่กินแน่กินได้คือป้าแน่ ผักอะไรอย่าง
นี่เละ
ว่าให้กินกระซ้ำใส่ให้ดม
อืม พี่น้อง กินผักกับตำบักหุ่งเด้อ
ค่ะคุณป้า
อืม
นั่น
อืม
เอ้
อืม
แข็งแรงแข็งแรง
อืม
เจ็ดสิบปีแล้วเด้ค่ะแข็งแรงยางได้เป็นหาหกกิโลคนเด้อกลับมาก็เป็นสิบ
มันกินตำปลาแดกนะเข้มตาย
อืม
กินน้ำมันกิน
กินแนวบ่ให้กิน
อืม
อือฮึ อืม
มันก็หนูแพงถึงสองคนน้องแพงเนาะ
อืม กินของคนน้อมอืม
อืมยังไม่ละ
มันกินซ่ากินซ่าคือเพิ่นไม่เหรอ
บอกบอ มันซาดอก ยังสองเขียวของจ้ะ
อืม เอาอีกแล้วเปลี่ยนจะตายอีกแล้ว
มาหนุ่มละ เว้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันเขาก็เขาเนี่ยฮะ
บอกเลย ไม่ใช่กูหันหนี
มึงอยากเรียนใช่ไหม
กลางปลาร้าติดข้อกู
บอกมากินทำไม
ว่าไง มันแนวดีเด็กกลางปลาร้า
มึงกินปลาร้าเป็นตัว
เฮ็ดไปกินเพื่อแล้วก่อนเสร็จแล้ว
มันประโยชน์บ่กินไม่มีประโยชน์บ่กิน
อืม
ผัก
อืม
กินได้หลายผัก แต่ของเขา บำรุง
กูเต่าที่ไหนกูสาวกว่ามึง
อืม มึงตกอยู่กูหาสาวอยู่นี่ มาสาวสาวอยู่
เอาอีกแล้ว อันนี้ละ ยอมเราแล้วคันเรากินแนว กินบ่ใหญ่เนี่ยเบิดอีกเศร้าเลยได้หั่น ป้าอีกแล้วได้หั่น
พิมพ์
อืม
อืม